เนื้อหาในวันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่น่าสนใจเนื้อหาหนึ่งนะฮะที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันพวกเราด้วยนะเออพวกเราจะต้องใช้ ไฟฟ้าใช่ไหมครับใช้ไฟฟ้าเพราะฉะนั้นในส่วนของอุปกรณ์สำคัญมากๆในกระบวนการที่จะจ่ายกระแสไฟฟ้าไปให้กับพวกเราเวลาจะใช้งานตามจุดต่างๆนะเชื่อมโยง ระบบไฟฟ้า อาจจะเป็นในบ้านนะอันนี้ผมเน้นในตัวตัวอาคารซะมากกว่า นะครับจริงแล้วสายไฟฟ้ามีมากกว่านี้นะผมหยิบมาบางส่วน นะที่มันใกล้ชิดกับชีวิตประจำวันของพวกเรา นะเขาเรียกว่าเป็นสายไฟฟ้า แรงดันต่ำนะครับเป็นสายไฟฟ้าแรงดันต่ำที่ใช้กันตามบ้านเรือนตามอาคารตามโรงงาน มาให้พวกเราได้รู้จัก นะครับเพราะฉะนั้นในในส่วนของการกระบวนการในการ ที่จะนำกระแสไฟฟ้านำกำลังไฟฟ้าเนี่ยไปไปใช้ ในจุดต่างๆไปจ่ายให้กับหลอดไฟไปจ่ายให้กับแอร์ไปจ่ายให้กับตู้เย็นทีวี นะก็ต้องอาศัยอุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็คือสายไฟฟ้า นะสายไฟฟ้าถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญ และและต้องให้ความสำคัญอย่างมากๆนะครับ ในกระบวนการของวิศวกรไฟฟ้าที่จะออกแบบระบบไฟฟ้าเนี่ย เขาต้องเลือกสายไฟฟ้าให้ดีเว้ย นะเลือกให้ถูก เลือกให้เหมาะสม นะครับไม่เล็กไป ไม่ใหญ่เกิน นะถ้าเล็กไปก็อันตราย เนาะเพราะว่ามันจะรับกำลังงานไม่พอนะรับกระแสไม่พอ นะไม่ใหญ่เกิน นะเพราะถ้าใหญ่เกินก็แพง เออสายโตกับสายเล็กราคาคนละเรื่อง นะพวกเราอาจจะยังไม่เคยซื้อสายไฟเนาะ ถ้าพวกเราได้เคยไปซื้อสายไฟแล้วจะตกใจกับราคานะสายบางตัวเมตรเมตรละ หนึ่งพัน บาท สายบางชนิดนะจริงๆมันแพงกว่านั้นก็มีนะ อันนี้เป็นตัวเลขที่กลมๆให้เราได้เห็นภาพนะครับหนึ่งเมตรอ่ะ หนึ่งเมตรก็ประมาณไม่ถึงไม่ถึงวาใช่ไหม กลางแขนออกมาเนี่ย ก็ประมาณหัวไหล่ สามไม้บรรทัดใช่ไหมสามไม้บรรทัดไม้บรรทัดหนึ่งมีสามสิบเซน นะ เมตรละพันเงี้ยเมตรละสองพันก็มี เมตรละสามพันก็มี นะฮะเพราะฉะนั้นการเลือกใช้ก็คุณต้องดูเรื่องของความเหมาะสมมันจะเป็น เชื่อมโยงความประหยัด นะครับ ประสิทธิภาพสายไฟก็ต้องยอมรับได้นะสายจริงๆแล้ววิธีการติดตั้งของรูปเขาเรียกรูปแบบการติดตั้ง จะมีอยู่หลากหลายนะครับผมคงไม่ได้ไปหยิบ อ่าเขาเรียกว่า ข้อมูลทางวิศวกรรมมาให้พวกเรา ดูได้โดยละเอียดนะครับเพราะเพราะมันเป็นศาสตร์ที่ต้อง เกี่ยวข้องกับเรื่องของวิศวกรรมไฟฟ้านะครับผู้ออกแบบไฟฟ้าอะไรพวกนี้ แต่ก็จะมีแฝงๆบ้างเพราะว่า พวกเราคงเห็นวิธีการติดตั้ง อยู่บ้างนะครับตามชีวิตประจำวันนะตามอาคารตามห้องเรียนที่เราอาจจะเคยไปเห็นนะครับก็จะแฝงๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นสายสายไฟฟ้าถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับนะเพราะว่ามันจะเป็นตัวนำกระแสให้ไหลไปยังจุด ที่โหลด นะใช้งานอยู่นะครับโดยที่สายต้องไม่เป็นอันตรายนะครับสายจะต้องไม่ร้อนสายจะต้องไม่มีความบอบช้ำนะถ้าจับสายแล้วอุ่นๆอะไรเงี้ยแสดงว่าสายตัวนี้รับรับกระแสเกินนะวันหนึ่งมันก็จะเสื่อมสภาพ นะมันไม่ได้มันไม่ได้พังโดยทันทีนะสายไฟอ่ะ มันจะเป็นลักษณะของการสะสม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  ตัวฉันไม่ไหวละนะโดยเฉพาะตัวฉนวนตัวทองแดงมันไม่มีมัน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 ไม่ได้ไม่ได้ละลาย เพราะว่ามันต้องใช้ความร้อนสูงใช่ไหมมันเป็นสารที่มันต้องใช้ความร้อนสูงแต่ตัวฉนวน ตัวเปลือก พวกนี้มันจะมีความบอบช้ำ นะ ละลายได้ เสียหายได้ ซึ่งเมื่อมันเสียหายมันเสื่อมสภาพ มันก็อาจจะไปแตะกันเออ ถ้ามันอยู่ในท่อร้อยสายเดียวกัน ถ้าฉนวนมันเสื่อมสภาพมันสายไปแตะกันตัวนำไปแตะกัน ซึ่งในทางไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ควรจะไปแตะกันเขาถึงมีฉนวนมาป้องกันไง ถ้ามันแตะกันเมื่อไหร่มันก็จะเกิดการ ลัดวงจร นะที่เรียกเรียกว่าไฟช็อต เมื่อมันลัดวงจรประกายไฟก็เกิด นะพอประกายไฟเกิดมันก็ไปลุกติดกับ อุปกรณ์วัตถุข้างเคียง เกิดเป็นเพลิงไหม้ขึ้นมา ที่เรามักจะพบ ตามพาดหัวข่าวใช่ไหม เพลิงไหม้เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร นะปัญหาส่วนหนึ่งนะปัญหาส่วนหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่าทั้งหมดนะ เกิดจากนี่แหละการใช้ไฟฟ้า การใช้อุปกรณ์ที่เสื่อมสภาพการใช้สายไฟฟ้าที่ไม่เหมาะสม นะ ปัญหาที่มักจะเจอเยอะๆก็คือพวกปลั๊กพ่วง เห็นไหมเคยเห็นไหมปลั๊กพ่วงมาปุ๊บแล้วเสียบเสียบสะบั้นเลย ไม่ได้สนว่ากระแสมันจะเท่าไหร่โหลดจะเป็นอะไรก็คือเสียบพ่วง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 กันหมด แล้วปลั๊กพ่วงไม่มีคุณภาพ ไปซื้อมาจากร้านซาวบาทเงี้ย สายไฟฟ้าก็เป็นสายอะไรก็ไม่รู้ นะ สกรีนมอกแต่ไม่มีอ่ะก็คือสกรีนไปงั้นๆ แล้วก็ไม่มีใครมาตรวจสอบ นะเพราะฉะนั้นสายไฟอุปกรณ์พวกนี้ต้องให้ความสำคัญมากๆเดี๋ยวบทที่เจ็ดนะหลังจากเรียนมิหลังจากสอบมิดเทอมไปละ มันก็จะมีบทหนึ่งที่พูดเกี่ยวกับอุปกรณ์ป้องกันไฟฟ้า นะบทนั้นก็น่าสนใจนะครับเพราะว่ามันจะเราจะได้รู้จักอุปกรณ์ ที่จะถูกนำมาใช้เพื่อจะได้ปกป้อง ความเสียหายที่จะเกิดขึ้น นะตัดระบบไปก่อน ใช่ไหมไฟเกินก็ให้มันตัดไฟช็อตก็ให้มันตัดไฟรั่วก็ให้มันตัด นะดีกว่าปล่อยให้มันเกิด อันตรายสะสมนะครับ แล้วนี้เราจะดูเรื่องสายไฟก่อนนะครับ วัสดุตัวนำไฟฟ้าที่เรานิยมมาใช้เป็นสายไฟฟ้านะ ก็คือทองแดง กับอลูมิเนียม นะครับ จริงๆถ้าถ้าพูดถึงตัวนำไฟฟ้าที่นำไฟฟ้าได้ดีที่สุด ในโลก อันดับหนึ่งคือเงิน นะครับอันดับหนึ่งคือเงินแต่เงินอ่ะเอามาทำเป็นอะไร เครื่องประดับเห็นไหมอันนี้แหวนเงิน เงินมาทำเป็นเครื่องประดับ นะเงินหายาก หายากกว่าวัตถุทองแดง นะ หายากมีมูลค่า เพราะฉะนั้นมันก็จะถูกนำไปเป็นเครื่องประดับแทนที่จะมานำเป็นตัวนำไฟฟ้า อันดับสองทองแดง นะทองแดงก็คือตัวที่เรามาทำเป็นสายไฟได้แหละ หาง่าย นะขุดไปก็เจอธาตุทองแดงสารทองแดง ในพื้นพื้นโลกเยอะ นะเพราะนั้นทองแดงมีคุณสมบัตินำไฟฟ้าได้ดีด้วยก็ยังเป็นระดับหนึ่ง ในการที่จะถูกเลือกนำมาใช้เป็นสายไฟฟ้า นะครับแต่ทองแดงมีคุณสมบัติคือน้ำหนักจะเยอะ นะน้ำหนักจะเยอะ เพราะฉะนั้นมันไม่เหมาะสำหรับงานที่จะไปแขวนบนเสาไฟฟ้า นะมันก็จะเหมาะสำหรับงานติดตั้งในตัวตึกในอาคาร เดินในท่อเดินในราง นะครับ ไม่ต้องไปห้อยตรงเตงอยู่บนเสาอะไรเงี้ย อาจจะมีใช้บ้างแต่ไม่ได้เยอะนะถ้าเป็นเสาสายสายส่งไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยเอาสายทองแดงไปห้อยเนี่ยไม่ได้เลยมันหนัก นะพอมันหนักปุ๊บเสามันต้องถี่ใช่ไหมไม่งั้นมันก็จะเขาเรียกว่าตกท้องช้างเนาะภาษาวิศวกรรมมันก็หย่อนนะเออพูดง่ายๆคือมันหย่อน พอมันหย่อนคุณต้องปักเสาทีๆ ซึ่งเวลาทีๆมันก็ไม่เหมาะใช่ไหม อืมดังนั้นทำยังไงให้มัน อุปกรณ์อะไรที่มันนำไฟฟ้าได้แล้วมัน อ่าเบาด้วยนะเขาก็ไปเลือกใช้ แทนทองแดงนะครับ อันดับสามทองคำ ทองคำก็ไปทำเครื่องประดับนี่เห็นไหมแหวนทอง สร้อยทอง แต่ไม่ได้ว่าโชว์นะแต่มันจะไปเหมาะไปไปเหมาะสำหรับการเป็นทำเป็นเครื่องประดับ นะแต่คุณสมบัติการนำไฟฟ้าเป็นระดับสาม นะ ถามว่ามีการใช้ทองคำเป็นตัวนำไฟฟ้าบ้างไหมมีนะในคอมพิวเตอร์มีนะครับใน ซี พี ยู คอมอ่ะ ผมเคยเห็นสารคดีที่เขาเอาเคสคอมพิวเตอร์เก่าไปเผา เพื่อต้องการสารทองที่อยู่ใน ในบอร์ดของคอมพิวเตอร์เก่าๆนะเพราะว่าทองคำเป็นส่วนประกอบ เป็นส่วนหนึ่งของการนำ ไปใช้เป็นตัวนำไฟฟ้า นะก็เป็นเรื่องออกทรงออกไซด์นะครับเรื่อง เสถียรภาพอะไรพวกนี้ว่ากันไป แล้วอันดับสี่อลูมิเนียม นะอลูมิเนียม ก็เป็นสารที่หาง่ายในในพื้นโลก แล้วก็มีคุณสมบัตินำไฟฟ้าได้ดี อยู่ในอันดับที่สี่ นะครับข้อดีของอลูมิเนียมคือน้ำหนักเบา ราคาถูก น้ำหนักเบาราคาถูก ดังนั้นสายอลูมิเนียมมันก็จะไปเหมาะสำหรับสายที่ ต้องการติดตั้ง อยู่บนเสาไฟฟ้า นะเพราะนั้นสายที่ลอยอยู่บนเสาไฟฟ้าที่เราเห็นตามถนนหนทางเนี่ย เป็นอลูมิเนียมหมด นะถ้าพวกเราขับซอยผ่านข้างๆซอยพระนาง นะตอนนี้การไฟฟ้าเอาสายไฟไปมัดกับรั้วไว้เห็นไหม จอดรถดูได้นะ ตัวนั้นก็คือสายอลูมิเนียม นะเป็นสายที่เหมาะสำหรับ ใช้กับไฟฟ้าแรงสูงนะ ผมผมใช้ศัพท์ง่ายๆนะจริงๆมันจะมีศัพท์ที่เป็นเฉพาะทาง ผมพูดง่ายๆว่าเป็นไฟแรงสูงแล้วกัน อยู่บนเสาไฟฟ้าอยู่ด้านบน ส่วนสายไฟฟ้าแรงต่ำจะอยู่ด้านล่าง จะมีอยู่สี่เส้นนะ ถ้าเราเราเรียนเรื่องระบบการส่งจ่ายไฟฟ้ามาแล้วนี่ใช่ไหมเราลองย้อนกลับไปดู สายแรงสูงก็จะใช้ในระบบส่งจ่ายไฟฟ้าอยู่บนเสา นะสายอลูมิเนียมนะ ส่วนสายทองแดงที่เราจะเรียนกันวันนี้ เน้นเรื่องทองแดงเลยนะก็คือเป็นสายที่ใช้ใน อาคารบ้านเรือนนะเขาเรียกว่าสายไฟฟ้าแรงต่ำแรงดันจะไม่เกิน หนึ่งพัน โวลต์นะแรงดันที่ใช้กับสาย แรงต่ำนะฮะจะไม่เกิน หนึ่งพัน โวลต์ และส่วนใหญ่เป็นสายในอาคารด้วย ดังนั้นสายตัวนำที่เราจะได้รู้จักกันมันจะเป็นสายตัวนำทองแดงทั้งหมดนะครับ เป็นสายตัวนำไฟฟ้าที่เป็นทองแดงทั้งหมด นะครับสายที่เป็นอลูมิเนียมเราไม่ได้พูดกันนะในบทนี้นะครับ ดังนั้นอย่างที่บอกการเลือกสายไฟก็ต้องเลือกความเหมาะสม นะครับว่าสายไฟฟ้าเหมาะสม กับการติดตั้ง ของมันไหม นะครับสายบางตัวอาจจะติดตั้งได้หลายแบบ แต่ มันไม่เหมาะ เออมันเหมาะสำหรับงานชนิดใดชนิดหนึ่ง เราก็เลือกให้มันเหมาะกับมัน นะครับ ยกตัวอย่างเช่นสาย เอ็น วาย วาย เนี่ยเดี๋ยวจะเราจะได้รู้จักมันนะ เอ็น วาย วาย เนี่ยเป็นสายที่ มีคุณสมบัติดีมาก ติดตั้งได้ทุกแบบเลย แต่เราก็มาไม่เอามาติดตั้งในอาคารไม่ได้เอามาตีกิฟ เพราะว่าราคามันแพงน้ำหนักมันเยอะ นะเพราะฉะนั้นงานที่จะเหมาะสำหรับ เอ็น วาย วาย เนี่ยก็คืองานติดตั้งใต้ดิน อย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับมันก็จะได้ปลอดภัยด้วย การติดตั้งก็ต้องมีความปลอดภัย นะเป็นไปตามมาตรฐานใช่ไหม เราฝังดินเราฝังตื้นเงี้ย แล้วเราก็ ตรงนั้นเราก็ชอบจะปลูกปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ ใช่ไหมชอบจัดสวน ดังนั้นถ้าเราไม่มีอะไรปกป้องมันติดตั้งไม่ดี ติดตั้งตื้นไป วันหนึ่งแล้วก็เอาจอบมาขุดโดนจุบเรียบร้อยขาด เห็นไหม ไม่ปลอดภัย นะ ต่อสายในกล่องแต่ก็ไม่ปิดฝา วันหนึ่งหนูก็ขึ้นไปกัด เดินสายไม่ได้เดินในท่อเอาสายขว้างอยู่บนเพดาน หนูก็ไปกัดอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นการติดตั้งก็จะต้องมีมาตรฐานเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย นะประหยัด ก็คือต้องมีขนาดที่มันพอดี นะ กระแสเท่านี้ เบรกเกอร์เท่านี้เลือกใช้สายอะไรขนาดเท่าไหร่ ต้องพอดี อย่าเล็ก เล็กเนี่ยอันตรายไม่ปลอดภัยด้วย อย่าโต เพราะว่าโตก็คือจะไม่ประหยัด นะถามว่าปลอดภัยไหมโอ้ประหยัดปลอดภัยโคตรๆแต่ไม่ประหยัด นะเพราะนั้นต้องเหมาะสมในเรื่องของ การติดตั้งเหมาะสมในเรื่องของขนาด แล้วมันก็จะนำไปสู่เรื่องการใช้งานที่เชื่อถือได้ นะครับอันนี้อาจจะเป็นตัวที่ผมเสริมในข้อมูลนะในหนังสือไม่มีก็จดเพิ่มไปนะครับ เหมาะสมปลอดภัยประหยัดแล้วก็เชื่อถือได้นะ เนี่ยครับอันนี้เป็นตัวอย่างของภาพสายไฟฟ้านะที่เอามาให้พวกเราดูนะครับ ตกใจไหมมีเยอะมากนะ ผมก็ตกใจนะไม่ใช่ว่าคุณตกใจอย่างเดียว นะบางสายผมยังไม่เคยเห็นของจริงเลยได้ดูแต่ภาพ ที่จะบอกก็คือสายไฟฟ้าบนโลกใบนี้เยอะมาก เยอะจริงๆนะเยอะโคตรๆนะแต่ละแบบก็ไม่เหมือนกันดูจากภาพได้เหมือนคล้ายๆกัน แต่มันก็มีความต่างของมัน นะผมเคยไปดูโรงงานผลิตสายไฟมาแล้วผมก็ยังอึ้งเลยโอ้ผลิตกันอย่างนี้เลยเหรอ นะยิ่งเป็นสายไฟที่ส่งออกไปเมืองนอกนะฮะที่ไม่ได้ใช้บ้านเราอ่ะ เราก็จะมีวิธีการผลิตของเขา นะมีมาตรฐานของเขาแล้วก็สายอะไรที่มันเป็นแบบพิเศษโดยเฉพาะอะไรเงี้ย กระบวนการผลิตก็จะซับซ้อนมากขึ้นเนี่ยที่ครูบอกว่าเมตรละเป็นพันอ่ะ บางเส้นนะ เมตรละเป็นหมื่น เออเมตรละเป็นหมื่น คุณคิดดูดิสายประเภทเนี้ยดูทองแดงมันดิ แล้วก็มีชั้นของ ตัวฉนวนตัวเปลือก เปลือก ก็คือเป็นตัวที่ ล้อมอยู่รอบๆฉนวนอีกทีหนึ่ง ซึ่งมันก็จะมีหลายชนิด เปลือกอาจจะเป็นโลหะเปลือกอาจจะเป็น กระดาษเป็นสารอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะมีคุณสมบัติเฉพาะของมันที่มันจะปกป้องตัวนำสายตัวนำไฟฟ้าที่อยู่ด้านใน ถูกไหมครับ นะ อาจจะไปจุ่มอยู่ในน้ำทะเลอะไรเงี้ย เพราะนั้นก็ต้องมีคุณสมบัติในในการปกป้องไอทะเลเกลือทะเลกรดทะเล ไม่ให้มันเข้าไปทำลายสายไฟด้านในได้ นะสายบางตัวมีคุณสมบัติในการป้องกันหนูไปกัดอะไรเงี้ย เติมสารอะไรให้หนูมันเกลียดเนี่ย ก็มี นะ สายบางตัวอาจจะไม่มีฉนวนเลยมีแต่ตัวนำอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าสายเปลือยอยู่ตรงกลางตัวนี้ อันนี้จะเป็นพวกสายสายส่งไฟฟ้าแรงสูงนะอยู่บนเสาสูงสูง ทำไมไม่มีเปลือกก็มันหนักมันจะหนักถูกไหมถ้าเราใส่เปลือกเข้าไปมันก็จะไปเพิ่มน้ำหนักให้มัน นะทำไงให้สายเบาที่สุดก็คือมีแต่ตัวนำล้วนๆ นะแล้ววิธีการที่ให้ปลอดภัยก็คือยกเสาขึ้นไปสูงๆอันนั้นก็คือเรื่องของสายส่งไฟฟ้าแรงสูง นะ ในภาพก็จะมีสายอยู่หลากหลายชนิดนะครับ ทั้งขนาดเล็กทั้งขนาดใหญ่นะครับ ทีนี้มาดูความต้านทานของสายไฟจะมีองค์ประกอบอยู่สี่ตัวที่เกี่ยวข้องกับมัน นะครับสมการด้านล่างจะมีองค์ประกอบแค่สามตัว นะครับแต่มันจะมีตัวตัวเสริมเข้าไปเขาเรียกคืออุณหภูมิ นะครับแต่ตัวตัวทั้งสามเนี่ยอยู่ในในสมการตรงนี้นะครับ พื้นที่หน้าตัดก็คือ A นะพื้นที่หน้าตัดของสายไฟก็คือ A สมการตัวนี้ไม่ได้เขียนในชีตก็เขียนเพิ่มเข้าไปนะ A ก็คือพื้นที่หน้าตัด R ก็คือความต้านทาน นะ R จริงๆ R เนี่ยมันจะเป็นเบสิกของไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็คือกฎของโอห์มใช่ไหม I เท่ากับ E ส่วน R แต่ในสมการเชิงองค์ประกอบของความต้านทานเนี่ยก็จะมี สมการตัวนี้เข้าไปเกี่ยวข้อง นะครับเราก็มาใช้กับสายไฟ นะครับ A ก็พื้นที่หน้าตัดสาย นะเหมือนท่อน้ำเลย ท่อน้ำยิ่งโตก็จะสามารถรองรับปริมาณการกระแสน้ำได้เยอะ ท่อน้ำเล็กก็จะรับกระแสได้น้อย นะ มันก็จะสวนทางกับความต้านทานใช่ไหม I เท่ากับ E ส่วน R เพราะนั้นกระแสกับ R มันจะตรงข้ามกัน เหมือนกับ A เหมือนกัน นะ A ยิ่งมากความต้านทานก็จะน้อยเพราะนั้นกระแสก็จะไหลง่าย นะถ้า A น้อยก็คือมันเล็กใช่ไหม มันก็ผ่านลำบากความต้านทานก็เยอะ ความยาว สายสั้นกับสายยาวสายสั้นจะมีความต้านทานมากกว่า แต่ส่วนที่สายสั้นจะมีความต้านทานน้อยกว่าสายยาว สายยิ่งยาวความต้านทานก็ยิ่งเยอะ เพราะนั้นถ้าเกิดเราจะเดินสายในระยะทางไกลๆเนี่ย ก็ลองมาย้อนกลับไปดูด้วยว่าเฮ้ยความต้านทานมันเยอะนะ พอความต้านทานเยอะแรงดันมันก็จะตก นึกง่ายๆเหมือนคุณจะเดินสายไฟจากบ้านไปสวนลำไย หลังบ้าน เห็นไหมลากไปหาปั๊มน้ำมอเตอร์ปั๊มน้ำเดินสายลากไปปั๊มน้ำไม่ได้เสียมาเสียบที่บ้านอ่ะใช้ได้ แต่พอคุณลากไปร้อยเมตรแล้วคุณไปเสียบ ไม่ work ไม่ทำงาน เฮ้ยปั๊มเสียไม่ใช่ สายคุณเล็ก เพราะว่าคุณสายเล็กระยะทางไกล เห็นไหมความต้านทานก็จะเยอะพอความต้านทานเยอะแรงดันมันก็หายไปอยู่ในสายแรงดันไม่ได้หายไปแต่ว่ามันไปตกคล่อมอยู่ในวงจรสายไฟ เพราะนั้นเหลือปลายสายเท่าไหร่ มันไม่ทำงานใช่ไหมมันน้อยไป กลับไปย้อนกฎ กฎแรงดันใช่ไหมคือชอบ voltage law ต้นทางสองร้อยยี่สิบ ปลายทางหรือหนึ่งร้อยแปดสิบเงี้ย ปั๊มมาเสียบมันก็ไม่ทำงานเพราะปั๊มมันจะเริ่มทำงานประมาณสองร้อยโวลต์ เพราะนั้นวิธีทางแก้ก็คือไปเพิ่มพื้นที่หน้าตัดของสายให้โตขึ้น นะอันนี้เป็นเรื่องของแรงดันตกนะอยากอยากอธิบายให้เห็นภาพว่าเอ้ยมันเกี่ยวเกี่ยวกันยังไง เกี่ยวตรงนี้นะ แล้ววิธีการแก้ก็คือคุณต้องไปปรับขนาดสายไฟให้มันโตขึ้น แรงดันตกในสายก็จะลดลง นะครับอุณหภูมิความร้อนต่ำ ความต้านทานต่ำนะความร้อนสูงความต้านทานสูง เพราะนั้นเวลาคุณจะเลือกสายไฟแล้วไปไปใช้งานตากแดดอย่างเงี้ย โดนแดดโดนอะไรพวกนี้ความต้านทานก็จะมีผลกับ สายไฟ นะครับ อุณหภูมินั่นเอง วัสดุที่เอามาทำนะก็คือตัวโรนะความต้านทานของวัสดุตัวนี้ก็คือตัวโรโรตัวนี้เขาเรียกความต้านทานจำเพาะ ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของสสารที่เอามาทำเป็นสายไฟ ซึ่งก็จะมีแค่ทองแดงกับอลูมิเนียม นะครับอันนี้เดี๋ยวท้ายๆจะมีสมการให้เราได้ ได้วิเคราะห์ดูเนาะอยู่ท้ายๆนะเดี๋ยวมันจะกลับมาอีกทีตอนหลังๆนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการผลิตสายไฟนะสายไฟแบ่งเป็นสองแบบครับสายแข็งกับสายอ่อน นะสายแข็งก็คือมีลักษณะของการแข็งตัว สายอ่อนก็คือสามารถ ลดเลาะได้ นะครับ ถ้าแบ่งตามวัสดุ นะก็คือสายทองแดงกับอลูมิเนียม ทองแดงก็จะมีความบริสุทธิ์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นความบริสุทธิ์ทองแดงนะ ส่วนอลูมิเนียมก็ เก้าสิบเก้าจุดสาม นะครับเพราะนั้นสารสายไฟฟ้าที่มีคุณคุณภาพจริงๆอ่ะ เขาจะมาทำมาจากแร่ทองแดง ที่มาจากดินนะถือว่าเป็นแร่ทองแดงที่มีความบริสุทธิ์สูง เขาไม่ได้เอาสายไฟฟ้าเก่าไปผลิต เป็นสายไฟฟ้าใหม่นะอันนี้ต้องเข้าใจใหม่ว่าเฮ้ยเวลาเขาขายสายไฟเอาไป ทำเป็นสายไฟใหม่ไหม ไม่ นะครับเอาไปทำอย่างอื่น นะเพราะนั้นเพราะกระบวนการผลิตสายไฟเนี่ยเขาต้องมาจากแร่ทองแดง จากพื้นดิน มาทำเป็นสายไฟอันนี้นี่สายที่มีคุณภาพนะแต่ถ้าเป็นบริษัทสายไฟฟ้าที่ไม่มีคุณภาพเขาอาจจะเอาสายเก่านี่แหละไป ไป redesign อ่า re remake ก็คือสร้างใหม่เพราะว่ามันมีเตาหลอมอยู่แล้วก็จับโยนจับโยนแล้วก็ผลิตใหม่ ซึ่งแน่นอนราคามันก็จะถูกกว่าถูกไหมแทนที่เราจะไปขุดจากใต้ดินมา กว่าจะได้แร่ทองแดงมาแร่ทองแดงบริสุทธิ์มามันก็จะมีต้นทุนตรงนั้น แต่ถ้าไปเอาสายเก่ามาผลิตสายใหม่ต้นทุนก็จะถูกลง นะอันนี้ก็ว่าตามคุณภาพเลยนะทองแดงอลูมิเนียมก็เหมือนกัน แบ่งตามการใช้งานก็จะมีสายเปลือยกับสายหุ้ม อย่างที่เราให้ฟังถ้าเป็นสายเปลือยเนี่ยมันจะเป็นสายที่เป็นในระบบส่งจ่ายไฟฟ้าแรงสูง เป็นสายที่ห้อยอยู่บนเสาไฟฟ้า ต้องการน้ำหนักเบาๆนะครับ แต่ถ้าเป็นสายหุ้มฉนวนนะก็คือมีการหุ้ม ตัวนำด้วยฉนวน นะอาจจะมีทั้งฉนวนและก็เปลือกนะ เจตนาก็คือปกป้องตัวนำนั่นแหละไม่ให้อะไรไปกระทบถูกไหม ถ้าเป็นสายอยู่บนเสาไฟฟ้าก็ป้องกันไม่ให้กิ่งไม้ไปโดนสาย ไม่งั้นมันก็จะช็อต ถ้าเป็นสายแรงต่ำมันจะอยู่ในท่อเดียวกันใช่ไหมถ้าไม่มีฉนวนมันก็จะไปช็อตกัน เออเพราะนั้นก็ต้องมีตัวอะไรมาปกป้องมันนะตัวนี้เขาเรียกว่าฉนวนไฟฟ้านะครับ นี่อันนี้ก็เป็นประเภทของตัวนำนะมีทั้งแข็งแล้วก็เป็นอ่อนนะ สายแข็งก็เป็นแข็งเดี่ยวกับแข็งที่เป็นตีเกลียวนะอันนี้เป็นผังที่ผมเอามาเสริมให้พวกเราดูนะจะได้เห็นภาพชัดๆส่วนสายอ่อนเนี่ยบางทีเขาเรียกว่าสายฝอยสายฝอยก็จะเป็นทองแดงเส้นเล็กๆละเอียดยิบๆเลย นะ เจตนาก็คืออยากให้สายมันมีความอ่อนตัว นะงานบางอย่างต้องการความอ่อนตัวของสาย นะ ต้องการ support แรงอะไรพวกนี้ นะเขาเรียกว่าการกระจายแรงเนาะเวลาไปต่อกับมอเตอร์แล้วมอเตอร์มันสั่นดืดๆๆๆอย่างเงี้ย สายพวกนี้มันสามารถที่จะกระจายแรงได้ ไม่งั้นขั้วต่ออะไรต่างๆมันจะหลุด นะครับขั้วต่อสายต่างๆ นี่อันนี้ผมสรุปมาให้เสริมให้นะครับในชีตอาจจะไม่มีนะก็จดๆไปนะฮะทองแดงมีตัวนำการนำไฟฟ้าได้สูงกว่าอลูมิเนียมอันนี้คือเปรียบเทียบกันนะ แข็งแรงเหนียวทนการกัดกร่อนได้ดีนะข้อเสียก็คือน้ำหนักมากราคาแพง การใช้งานของทองแดงก็จะเหมาะสำหรับไฟฟ้าการติดตั้งไฟฟ้าแรงต่ำทั่วๆไป ทั้งในอาคารแล้วก็นอกอาคาร แต่ถามว่าใช้ใช้ส่วนไหนมากกว่าส่วนใหญ่จะเป็นในอาคารมากกว่า นอกอาคารก็ใช้ได้นะ นะครับ แต่เป็นเป็นงานแรงต่ำ นะครับอลูมิเนียมถ้าใช้กับงานแรงต่ำต้องเป็นนอกอาคาร แรงสูงก็นอกอาคารเหมือนกันเนาะแรงสูงมันมีมันในอาคารไม่มีอยู่แล้ว แต่อลูมิเนียมไม่สามารถเอามาใช้ในอาคารได้นะครับ ห้ามใช้ห้ามใช้สายอลูมิเนียมในอาคาร นะต้องใช้นอกอาคารนะครับ การนำไฟฟ้าเป็นรองมาจากทองแดงแต่รองก็หลายขั้นอยู่นะเพราะมีทองคำแทรกอยู่ตรงกลาง นะถ้าถ้าเป็นอันดับทองแดงอันดับสองอลูมิเนียมอันดับสี่ นะครับเหมาะสำหรับงานเดินนอกอาคารแล้วก็งานไฟฟ้าแรงสูง นะครับ ฉนวนนะฉนวนที่นิยมใช้กับสายไฟฟ้าปัจจุบันมีสองชนิดก็คือ พี วี ซี กับ เอ็กซ์ แอล พี อี สายที่เราใช้ในบ้านพักอาศัยมากๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น พี วี ซี เป็นฉนวน พี วี ซี นะครับ ส่วนตระกูลของ เอ็กซ์ แอล พี อี เนี่ยเป็นสายที่กำลังมาแรงถามว่าในอาคารมีไหมมีกำลังเริ่มใช้กัน นะนอกอาคาร ก็ใช้เยอะ นะสายตัวนี้ชื่อของมันคือ ซี วี นะเขาเรียกว่าสาย ซี วี นะเป็นสายที่กำลัง ได้รับความนิยมมากๆมากยิ่งขึ้นนะเป็นฉนวน เอ็กซ์ แอล พี อี X นี่คือมาจากคำว่า cross cross ก็คือ แยกใช่ไหมเออเขาเลยใช้คำว่า X ตัว X ก็เหมือนเหมือนทางแยก เอ็กซ์ แอล พี อี นะครับ Cross Link Polyethylene สองตัวนี้อุณหภูมิการใช้งานต่างกันนะ พี วี ซี เนี่ยอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ องศา รุ่น เก้าสิบ ก็มีนะ แต่จริงๆส่วนใหญ่รุ่นที่เขานิยมใช้กันก็คือ อุณหภูมิ เจ็ดสิบ นะอุณหภูมิหมายความว่าฉนวนที่มันจะทนได้นะ เจ็ดสิบ องศานะครับส่วน เอ็กซ์ แอล พี อี นี่มันทนได้ถึง เก้าสิบ องศา ทนอุณหภูมิได้สูงกว่านะครับ ส่วนประกอบสายไฟจะมีอยู่สามชั้น นะก็คือตัวนำฉนวนแล้วก็เปลือกนอก นะครับสายบางตัวมีแต่ตัวนำนะถ้ามีตัวนำอย่างเดียวเราเรียกว่าสายเปลือย นะครับสายบางตัวมีตัวนำกับฉนวน อันนี้เขาเรียกว่าสายไม่มีเปลือก นะบางทีมันจะเจอคำว่าสายไม่มีเปลือก ก็คือมีแต่ตัวนำกับฉนวน สายบางตัวมีตัวนำฉนวนแล้วก็มีฉนวนอีกชั้น พอมันเป็นฉนวนชั้นที่สามเนี่ยเขาไม่เรียกว่าฉนวนละเขาจะเรียกว่าเปลือก นะเพราะนั้นฉนวนก็คือตัวที่ไปติดอยู่กับตัวตัวนำ คือชั้นที่ติดอยู่กับตัวนำตรงนั้นเรียกว่าชั้นของฉนวน ส่วนชั้นอื่นๆเราจะเรียกว่าเปลือก นะครับซึ่งเปลือกก็จะมีหลากหลายเลย นะครับตัวนำก็ทำหน้าที่ส่งจ่ายกำลังไฟฟ้าส่งจ่ายกระแสไฟฟ้า นะฉนวนก็คือปกป้องตัวนำถูกไหมและไม่ให้ตัวนำไปแตะกัน ถ้ามันไปเกิดไปอยู่ในที่พื้นที่ติดตั้งเดียวกัน นะส่วนเปลือกเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติหลากหลายเลยแล้วแต่ที่เราจะใช้ละ นะครับถ้าไม่ได้อะไรมากอาจจะมีเปลือกแบบเหมือนกับฉนวนเลยก็ได้แต่เป็นอีกชั้นหนึ่ง นะอันนี้คือแบบง่ายๆเลย แต่ถ้าเราป้องกันการขีดข่วนป้องกันสภาพแวดล้อมป้องกันน้ำป้องกันความชื้นป้องกันแสงแดด ป้องกันทะเลไกลทะเล อะไรมากมายก็เสริมเข้าไป นะเพราะฉะนั้นจำนวนของเปลือกนอกเนี่ยอาจจะมีหลายชั้นก็ได้ เยอะชั้นก็ได้นะครับอันนี้เอามาเสริมให้พวกเราได้ดู นะครับ เห็นไหมถ้าเป็นแบบสายง่ายๆก็คือมีแค่นี้ตัวนำฉนวนจบเลย อันนี้ก็คือสาย ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง นะหรือวงเล็บ ที เอช ดับเบิลยู อันนี้เป็นสายที่เราใช้ค่อนข้างจะเยอะในการติดตั้งไฟฟ้าในอาคาร นะครับ ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง นะครับถ้าชื่อเดิมเขาเรียกว่า ที เอช ดับเบิลยู นะครับมีตัวนำแล้วก็ฉนวนเลยแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะได้ได้จาก สายชนิดนี้ก็คือราคาถูก ถูกไหมเพราะว่าโครงสร้างมันไม่ได้ซับซ้อน เนี่ยมีตัวนำแล้วก็มีฉนวนจบเลยราคาจะถูก มันก็เลยเป็นอะไรที่นิยมใช้ นะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวข้างล่างเนี่ยนอกจากตัวนำฉนวนละมีเปลือกชั้นในเปลือกชั้นนอกเห็นไหม ชื่อมันจะมีเสริมเข้าไปว่าอันนี้ตัวนำฉนวนก็ยังมีเหมือนเดิมแต่เสริมด้วยเปลือกเปลือกก็มีสองชั้นอีกเปลือกในเปลือกนอกอีก ตัวข้างล่างนี้หนักเลย ตัวนำฉนวนนะมีตัวกั้นตัวกั้นฉนวนซีลโลหะเกาะป้องกัน นะแต่ตัวชี้เนี่ยจะเยื้องๆไปหน่อยนะ ก็คือเสริมชั้นเข้าไปอีก เห็นไหมบางอันอาจจะมีแปดชั้น สายบางชนิดนะอันนี้คือคนละชนิดกันเนาะ นะก็เลยเอาภาพมาให้ดูว่าอ๋อลักษณะของการสายไฟมันก็จะมี มีรูปแบบหลากหลายนะ